คุณผู้ชมทางจังหวัดลำพูนค่ะได้มีการประชุมติดตามสถานการณ์การปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เน้นย้ำค่ะว่ายังคงเฝ้าระวังอย่างเข้มข้นต่อเนื่องค่ะ ที่ห้องประชุมหริภุญชัยศาลากลางจังหวัดลำพูนนายปิยพงษ์ชูวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีนายธนานวลปลอดหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำพูนตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนผู้แทนในอำเภอทั้งแปดอำเภอและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเพื่อรายงานและติดตามสถานการณ์ค่ะ
สำหรับสถิติอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของจังหวัดลำพูนค่ะ ประจำวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พบว่ามีจำนวนอุบัติเหตุเกิดขึ้น สอง ครั้งนะคะ ที่อำเภอบ้านโฮ่ง หนึ่ง ครั้ง อำเภอแม่ทาน หนึ่ง ครั้ง มีจำนวนผู้บาดเจ็บ หนึ่ง คน ไม่มีผู้เสียชีวิต ซึ่งทางศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ จะได้นำข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์ เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุทางถนนทุกมิติค่ะ